ครับมาเจอกันในช่วงบรรยากาศยามเย็นนะครับ ในช่วงนี้แถวบ้านนอกบ้านนาผมเรียกก็จะอยู่ในช่วงตะวันปาดดอยนะครับ ตะวันปาดดอยก็คือแบบนี้นะครับเนี่ย ตะวันปาดดอยมันคือจะตกไม่ตกแลแล้วนะครับ มัน อยู่ปลายดอยแล้วอย่างเงี้ยนะครับ หลังพุ่มไม้เนี่ยนะครับจะเห็นแสงสีเหลืองๆอันนี้แหละดวงอาทิตย์กำลังปาดดอยนะครับ หลังต้นไม้นี่ก็ จะเห็นเป็นดวงอาทิตย์นะแต่ว่าตอนนี้เรามองไม่เห็นนะครับ <laughs> ก็จะมองเห็นแสงเหลือง แสงสีเหลืองนะครับแสงสีเหลืองของดวงอาทิตย์สาดลงมานะครับกระทบกับต้นไม้นะครับ อันนี้แหละที่เรียกว่าตะวันปาดดอยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของ ไอ้ระบบ AI เนาะนะครับ AI ที่ ทุกวันเนี้ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะ เยอะนะระบบ AI นะครับอย่างผมนี่ เปิดโซเชียลมาไม่รู้ว่าไอ้แพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่นะ ยังงงๆแล้วตอนนี้ว่าอันไหนไม่รู้ว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอมนะทุกวัน เอามันสมจริงนะครับมันสมจริง ก็ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงเอานะครับ ว่ามันสมจริงนะพวก AI อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวนี้ผมเกือบจะเชื่อเหมือนกันนะวันนี้นะครับ งูมีขาอย่างเงี้ยนะครับงูมีขา มันเกือบจะเชื่อนะแต่ว่า มองไปมองมาแล้วโอ๊ย มันไม่ใช่แล้ว ผมคิดว่าท่านผู้ชมหลายๆคนก็อาจจะยังเคยเจอเนาะในเรื่องของ เรื่องที่มันผ่านตามาบ้างแหละเรื่องระบบ AI เนี่ยที่มันดังๆกันเนี่ยนะครับ บางคนก็ ไปตำส้มตำที่ทุ่งนาแล้วก็อะไรนะ มีปลา มีอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เขาทำกันนะครับ มันก็ดูดีนะบรรยากาศดีบางคนไปเล่นหิมะต่างประเทศอย่างเงี้ยนะบางคนอ่ะ มันโอเคนะ ครับ แล้วมันก็ทำหน้าทำตาแบบว่า คนที่ว่า เป็นคนถ่ายคนอะไรคนที่ว่าเป็นในรูปนะก็ ออกมาหน้าตาดีทุกคนเลยนะครับหน้าตาดีทุกคนเลยก็ เข้าท่าดีนะว่านะระบบ AI เนี่ยนะครับ แต่พูดคุยกันนี่คือแลกเปลี่ยนเนาะ <laughs> อดไม่ได้ก็เลยอยากจะ แชร์เนาะจะแชร์ประสบการณ์ว่าเคย เห็นไหมว่าเกือบจะเชื่ออย่างนี้นะครับเกือบจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงนะ งูมีขาเนี่ยนะครับงูมีขาเนี่ยโอ้โหนะครับ ก็เนาะมันเป็นตามยุคตามสมัยเนาะครับ ยุคตามสมัยนะครับก็ ท่านผู้ชมก็แยกแยะเอานะครับ ผมก็เกือบหลงเชื่อไปหลายรอบแล้วนะครับ บางทีก็มีข่าวปลอมอะไรบ้างอะไร ไม่รู้ว่าไม่แย่มากมายนะ เดี๋ยวคนนู้นเป็นอย่างนั้นเป็นเดี๋ยวคนนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็มัน ก็หลากหลายนะครับหลากหลายที่ระบบเนี่ยครับ ระบบเขาก็จัดสรรมานะครับ แต่คนเราก็เอาไปใช้ในต่างๆกันนะใช้ผิดวิธีบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่อย่างช่องผมนะครับครัวบ่าวหนุ่มของแท้นะครับของแท้ไม่มี AI อะไรนะครับของแท้เลยนะ ของแท้แน่นอนครับของแท้แน่นอนของผมนี่ ช่องผมนี่มันของแท้เนี่ยแท้เท่านั้นนะครับ พูดแต่ประสบการณ์จริงเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างข้าวที่เห็นนี่ก็เป็นข้าว เหนียวนะข้าวเหนียว พันธุ์สันป่าตองต้นเตี้ยนะครับ ผมก็จะพูดย้ำๆเรื่อยๆไปอย่างนี้แหละนะครับเพราะผมปลูกข้าวอยู่พันเดียวนะครับ ก็สมัยก่อนก็เคยปลูกข้าว กข6ข้าว กข6อยู่ครั้งหนึ่งครับ ก็ปลูกไปแล้วก็เกิดอาการ ก็จะเรียกว่าเข็ดหลาบอย่างเงี้ยมัน น่าจะเข็ดหลาบนั่นแหละคือว่าเราไม่ได้ข้าวอย่างที่เราตั้งใจนะครับ คือข้าว กข6เนี่ยมันจะเป็นข้าวที่ต้นสูงเนาะ แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันมีต้นเตี้ยก็มีแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยปลูกเหมือนกันต้นเตี้ยเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมปลูกต้นสูงนะครับต้นสูงสูงกว่านี้อยู่ประมาณนี่แหละ2 เท่าเนี่ยนั่งเนี่ย มันเกือบที่จะท่วมหัวผมอะ ครับเกือบท่วมหัวผมนะเดินเข้าไปนี่โอ้โห คนไปยืนอยู่กลางม่องนานี่มองไม่เห็นคนเลยนะครับ ตอนแรกๆมันก็ดีนะมันอวบอ้วนดีนะครับบำรุงอะไรก็ดีแหละนะครับแต่พอมันโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยนะครับ โตขึ้นโตขึ้นเนี่ยมันประสบปัญหาเกี่ยวกับมันล้มนี่แหละ ไอ้เรื่องตัวนี้มันล้มเนี่ย มันตุ้มเปะตุ้มเป๋ไปหมดเลยนะครับ ก็คือนาที่ผมปลูกเนี่ยมันเป็น นาบนเขาเนาะน้ำมันไม่ค่อยจะมีอย่างเงี้ยนะ น้ำมันมีแต่มีน้อยอ่ะพอพรมพอให้ข้าวได้กิน น้ำกินอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อย่างข้าว พันธุ์สูงแบบนั้นนะมันเหมาะสำหรับที่เขาปลูกกันเหมาะสำหรับไอ้อะไรนะ ปลูกกันในนาน้ำเยอะครับนาตมนาอะไรที่มันน้ำมันเท่าขาเท่าหัวเข่าอะไรประมาณเนี้ยนะ ถ้าประมาณนั้นนี่ ข้าวแบบนี้มันโอเคครับ แต่เราต้องรักษาระดับน้ำเอาไว้นะครับอย่างข้าวที่ออกรวงมันยิ่งหนัก ครับยิ่งหนัก ต้นมันใหญ่ก็จริงนะครับแต่รวงมันก็หนักนะครับพอมันหนักลงหนักลงนะพอโดนลมพัดเนี่ย มันก็ล้มนะครับเราต้องรักษาระดับน้ำเอาไว้ ถ้าน้ำแห้งเมื่อไหร่จบเลยนะครับมันล้มกันโอ้โหระเนระนาดเลยนะครับกข6กข15นะครับอะไรพวกนี้นะพวกข้าวต้นสูงๆอ่ะนะครับ จะประสบปัญหานะครับ แต่มันมีข้าวกขพันเตี้ยอยู่นะไม่รู้จะลองสักหน่อยเหมือนกันนะกขพันเตี้ยนะเพิ่งเห็นมากข6พันเตี้ยนะครับ แต่ข้าวกข6มันดีอย่างนึงคือมันกินอร่อยนะกินนิ่มกินอร่อยอย่างที่คนเขาชอบปลูกกันแล้วมันขายได้นะครับ ข้าวกข6นี่มันขายได้ คนก็ชอบกินกันนะครับข้าวมันนิ่มมันอะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับ แต่แป้งมันก็เยอะนะกินข้าวเหนียวเนี่ย ข้าวยิ่งกินนิ่มกินอร่อยแป้งยิ่งเยอะนะครับ คนก็จะประสบปัญหาที่โรคอ้วนกันนะครับ ก็น้ำหนักก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ มันไม่เหมือนกับข้าวสวยข้าวเจ้านะครับที่ แป้งมันค่อนข้างที่จะน้อยกว่านะครับแล้วก็พลังงานมันน้อยกว่าความหวานน้อยกว่าอะไรเงี้ยมันก็ กินเยอะได้ กินเยอะได้พอประมาณเนาะครับ มันก็กินมันก็ปริมาณข้าวมันก็ความแป้งมันก็น้อยกว่าข้าวเหนียวนะครับ อย่างข้าวเหนียวอย่างข้าวสวยจานหนึ่งนะครับ ข้าวสวยจานหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวประมาณปั้นหนึ่งมั้งนะเปรียบเทียบ พลังงานของมันนะพลังงานแล้วก็ จำนวนแป้งอ่ะนะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ข้าวเหนียวกำหนึ่งนะครับ ข้าวสวยสักจานหนึ่งนะครับ อย่างข้าวกข้าวสันป่าตองที่ผมปลูกเนี่ยมันเป็นข้าวที่กินไม่อร่อยนะแล้วก็เม็ดไม่ขาว เมล็ดข้าวจะติดเหลืองด้วยซ้ำนะครับ บางเม็ดก็ ไม่สวยอะเม็ดไม่สวยนะครับ ก็ไม่เหลืองเท่าไหร่หรอกคือเม็ดไม่สวยมันไม่สวยเหมือนข้าวเหนียวเขี้ยวงูข้าวเหนียวสันป่าตองอะไรแบบนี้ แล้วก็ข้าวก็กินไม่ค่อยอร่อยนะครับกินไม่ค่อยอร่อยมันบางคนก็ว่ามันแข็งนะ บางคนก็พอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมว่าในส่วนตัวผมว่ามันพอดีนะครับ มันพอดีมันเหมาะสำหรับ การบริโภคในครัวเรือนแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรประมาณนี้นะครับข้าวพันธุ์นี้นะครับ คือน้ำตาลมันก็น้อยด้วยนะครับอย่างผมกินก็ ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำตาลเยอะนะก็ โรคอ้วนอะไรพวกเนี้ยนะ ก็ไม่เป็นไรผมก็กินมาตลอดนะครับก็พันธุ์นี้แหละ คือปลูกข้าวพันธุ์นี้มันได้กิน 100% น่ะเรื่องมันนะเรื่องของเรื่องคือมันไม่ต้องเสี่ยงเยอะคือมันต้านทานโรคนะ ดูรวงข้าวมันนี่นะ ต้านทานโรคครับต้านทานโรคคือมันไม่ค่อยเป็น เพี้ยเชื้อราหรอกเขาเป็นกันลุ่มๆเนี่ยไอ้สันป่าตองนี่มันก็ยังออกรวงออกเมล็ด ผลผลิตดีอยู่นะครับ เขาโดนกัน 100% เนี่ยสันป่าตองจะโดนสักประมาณ 10% 20% เนี่ยประมาณเนี้ย มันก็ยังได้กินข้าวแน่นอนเนี่ย อย่างเนี้ยที่ผมอาศัยอยู่เนี่ยมันก็อาศัยความแน่นอนเนาะเราคือชาวไร่ชาวสวนมันก็ต้องการความแน่นอนนะอย่างข้าวกินเนี่ยมันจะเสี่ยงไม่ได้นะครับ คือเราต้องได้กินแน่นอนอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่มีข้าวกินในปีนึงเนี่ยมันก็ แย่เหมือนกันนะครับว่าผลผลิตทางการเกษตรหลายๆอย่างมันก็แย่นะ ยิ่งข้าวไม่ได้กินอีกนี่ก็โอ้จบเลยนะครับไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ คลิปนี้ก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับเล่าสู่กันฟังเนาะครับ กับบรรยากาศยามเย็นในช่วง ตะวันปาดดอยตกดอยไปแล้วนะครับ ตะวันตกดอยไปแล้วนะครับในช่วงนี้ก็ตกดอยนะ เวลาตอนนี้มัน 17:46 น.นะครับ คือใกล้ที่จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับ มันก็เลยมืดแบบนี้นะครับ ก็นะครับขอก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ขอลาไปกับบรรยากาศทุ่งนายามเย็นนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ